สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random นะคะดวงความรักของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะจ๊ะ ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานภาพรวมนะ สามารถที่จะรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ หรือถ้าใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวพลังงานในคลิปนี้นะคะ ตรงกับตัวคุณนะ ก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่นะคะ ไปลองปรับใช้กันได้นะ ก็อยากให้รับไปแต่พลังงานดีๆนะคะ จากคลิปนี้นะถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ในส่วนของพลังงานนะคะ เรื่องราวความรักที่เกิดขึ้นนะ มาดูกัน วันนี้เราอยู่กันกับ topic นะคะ ใครที่จะเข้ามาบอกรักคุณนะคะ ชาวธาตุไฟมาดูกันสิมนจะขอใช้เป็นสำรับนี้นะ เปิดเป็นพลังงานให้กับชาวธาตุไฟก่อน ขอเปิดเป็นพลังงานให้กับชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะ ใครที่เข้ามาแล้วนะ มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลย อันนี้เป็นไพ่สำหรับการเดียนนะ โอ้ ได้สี่ไม้เท้า The Sun นะคะ Queen of Water นะ มาเต็มจัดเต็มในเรื่องราวของการเริ่มต้นนะคะ พลังงานความสดใส การเริ่มต้นทิศทางการต่อยอด ในเรื่องราวของความมั่นคงนะคะ แล้วก็แนวทางของโอกาสทางความรัก โอกาสของความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะ มนมองว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ แล้วก็มองว่าเป็นแนวทางความสำเร็จนะคะ ในแง่มุมของการให้ในรูปแบบของการที่ตัวคุณในเวลาเนี้ยมนรู้สึกว่าเป็นพลังงานของการเป็นผู้ให้อะ เป็นพลังงานของคนที่ support เป็นผู้ให้ ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์มนว่าคุณก็เป็นคนหนึ่งที่แบบดีต่อ partner มากๆนะคะ คุณแสดงออกในเรื่องราวของความรัก แล้วก็ตัวตนพลังงานตัวตนอาจจะค่อนข้างเป็นคนที่ sensitive นะคะ ค่อนข้างที่จะอ่อนไหวง่าย แล้วก็มนรู้สึกว่าในบางอย่าง ในแง่มุมบางอย่างของเรา มนว่าคุณเป็นคนที่แสดงออกทางความรักได้ดีนะ คุณมองหาความสัมพันธ์ที่มันมีความมั่นคงจริงใจไปต่อ มันมีพลังงานการ celebrate ขึ้นมาด้วยนะคะ ในเวลานี้เนาะ บางคนอาจจะมีพลังงานการเฉลิมฉลองอะไรบางอย่าง หรือว่าการ success สำเร็จกับเรื่องราวบางเรื่องนะคะ ที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้ ก็มองว่าเป็นแนวทางโอกาสที่ดีเลยทีเดียว พลังงานที่ขึ้นมาในตัวตนของคุณในเวลานี้ มีการเริ่มต้นนะคะ มีการต่อยอด เรื่องความมั่นคง แล้วก็เป็นพลังงานความรัก เป็นพลังงานความรู้สึกนะคะ มาดูกันต่อพลังงานจะเป็นอย่างไรจ๊ะ ไพ่มีขึ้นพลังงาน The Moon นะคะ ชาวธาตุไฟ โอ้ มีพลังงาน 6 ถ้วยนะคะ มีพลังงานราชินีถือไม้เท้าเนาะ อันนี้พลังงานตัวตนของคุณนะ แล้วก็มีไพ่ขึ้นมามี4ดาบค่ะ มันมองว่าคุณอยู่ในช่วงเบรกบ้างอยู่หรือว่าอยู่ในช่วงของการชะลอกับในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ไหมคะ มีการได้เบรกได้พักกายพักใจไปด้วยสถานการณ์ก่อนหน้านี้น่ะ มีโอกาสของเรื่องราวความรักความรู้สึกที่ดีนะคะ ไพ่ขึ้นพลังงาน Six of Cups พลังงานในแง่มุมความรู้สึกที่เป็นแบบโอกาสทางความรักที่ดี แล้วก็เป็นโอกาส passion พลังงานแนวทางในการต่อยอดนะคะ ไปใน step ที่เรารู้สึกว่ามันดีต่อใจแหละ มันเป็นอะไรที่เป็น passion ความรู้สึกนะคะ คือตัวคุณน่ะน่าจะเป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีความมั่นใจ ทำงานเก่ง แล้วก็ดูเป็นคนที่มุ่งมั่น ตั้งใจจริงนะคะ หน้าที่การงานค่อนข้างมั่นคง แล้วก็อย่าง The Moon ขึ้นมา มันมีความรู้สึกว่ามันจะมีความแบบเครียดกังวลกับเรื่องราวบางอย่างที่เกิดขึ้น มีความคิดเยอะคิดมาก วิตกกังวลกับบางอย่าง มันมี passion พลังงานความรู้สึกที่ขึ้นมาในเวลานี้ด้วยนะคะ โอกาสทางความรักเนาะ แนวทางที่จะปรากฏขึ้น ทิศทางพลังงานในช่วงเวลาต่อจากนี้ โอเค มาเดี๋ยวเราไปกันต่อว่าจะเป็นยังไงนะคะ พลังงานที่ขึ้นมานะ ไพ่ขึ้นราชินี ขออภัยค่ะ Seven of Wands นะคะ มีพลังงาน The Hermit นะคะ มีพลังงาน Hierophant แล้วก็เป็นพลังงาน The Wheel Fortune นะคะ เพราะว่าเป็นจังหวะของการที่คุณน่าจะได้มีวงรอบของการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง หรือคุณอาจจะรอคอยจังหวะเวลา timing ที่ใช่ของตัวเองนะคะ มองว่าชาวธาตุไฟหลายๆคนนะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ มันต้องบอกว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นแหละ แล้วมันเป็นทิศทางในการแบบ progress มากขึ้น มีความก้าวหน้ามากขึ้นนะคะ รู้สึกเหมือนพลังงานบางอย่างมันเป็นในเรื่องของการปล่อยวางกับปัญหา การเปลี่ยนแปลงเนี่ย คือมองว่ามันดูมีความเป็นอิสระในตัวเองมากขึ้นเนาะ เพราะว่าเราอาจจะปล่อยวางกับปัญหาบางอย่างได้นะคะ แล้วก็เป็นทิศทางพลังงานนะคะ passion ความมั่นใจ แนวทางพลังงานการพยายาม ความมุ่งมั่น ความตั้งใจในความรู้สึกนะคะ แล้วก็มี The Hermit ขึ้นมาด้วย มันมีช่วงเวลาที่ได้ใช้แบบที่คุณได้มีช่วงเวลาส่วนตัวเป็นของตัวเอง หมายความว่าคุณอาจจะมีโลกส่วนตัวในการได้ใช้เวลากับงานอดิเรก ใช้เวลากับสิ่งที่สนใจนะคะ บางคนพลังงานที่ขึ้นมาอย่าง The Hermit เนี่ยมันรู้สึกว่ามันเป็นในแง่มุมของการ ที่คุณอาจจะมีการศึกษา มีการเรียนต่อ มีการ take course กับสิ่งที่สนใจก็ได้ หรือเรามีเวลาตกผลึกกับความคิดของตัวเองว่า จริงๆ แล้วตัวเราต้องการอะไร อะไรมันคือความสุข ความสมหวัง ความ happy ในแบบชีวิตของเรา ถ้าอะไรที่เราทำแล้วมันสำเร็จ มันจะต้องเป็นรูปแบบไหนนะคะ ในสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะ ทีนี้เราจะไปดูกันว่าพลังงานอะไรนะคะ ที่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะ พลังงานของคนที่เขาจะเข้ามาบอกรักคุณนะคะ ชาวธาตุไฟพลังงานเขาเป็นใครเอ่ย พลังงานของคนคนนั้นเขาเป็นใครคะ มันว่าคนคนนี้ มาพร้อมเป้าหมาย เป็นคนที่เป็นสาย support อะ เป็นคนที่แอบมองแอบส่องคุณอยู่ มีโอกาสเป็นทางเลือก มีโอกาสมีทางเลือกด้วยนะ คนคนนี้นะคะ มันว่าเขาเป็นโอกาสเป็นทางเลือกที่จะเข้ามา แล้วก็ในเวลานี้เขามองอยู่ เขาส่องอยู่ มันมีการประเมินดูความสัมพันธ์ ประเมินดูทิศทางแนวโน้มของสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ ว่าเป็น step ไหนขั้นตอนไหนยังไงบ้างเนาะ ก็มีแนวทางของการที่จะได้มีเป้าหมายความมุ่งมั่นความตั้งใจในสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้นะ คือมนมองว่ามันเป็นทิศทางที่รับรู้ได้ว่าตัวเขาเองก็เป็นคนที่มีเป้าหมายมีแนวทางการใช้ชีวิตนะคะ เป็นคนที่รู้จักในการช่วยเหลือ support คนรอบข้าง เป็นคนที่รู้จักในการเห็นใจเขาใจเราอะ เห็นอกเห็นใจคนอื่นนะคะ แล้วก็มันเป็นพลังงานของการที่ประเมินดูสถานการณ์อยู่เหมือนว่าในเวลานี้น่าจะส่องคุณหนักมากนะคะ โอเคมาไปกันต่อ ถามว่าคนคนนี้อะเขาชอบหรือว่า รู้สึกประทับใจอะไรนะคะ ในตัวของชาวธาตุไฟบ้างเอ่ย ไพ่ขึ้นพลังงาน The Fool นะคะ เด็กถือถ้วย มีพลังงานแปดถ้วยขึ้นมา มีพลังงาน The World แล้วก็ Six of Coins 6 เหรียญ ถามว่าคนคนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณเนี่ย มนมองว่ามันเป็นทิศทางของพลังงานที่มันมีอิสระในตัวเองมากขึ้นน่ะ มีอิสระในตัวเอง มีการเริ่มต้นหรือว่ามีแนวทางความคิดความรู้สึกที่มันเป็นในแง่มุมของการอยากให้คุณเปิดใจนะคะ คือตัวเขามองว่าคุณมีความพร้อมมาก เป็นคนที่ perfect มากๆ คนหนึ่งพร้อมในหลายๆด้าน เป็น The World เลย ในทุกๆด้านคือแบบมันค่อนข้าง complete แล้วก็ success มากๆนะคะสำหรับการเป็นตัวคุณนะคะจะหาคนที่แบบโอ้โฮครบเครื่องแบบคุณนี่ก็เป็นเรื่องยาก คืออันนี้คือในความคิดเขานะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณกับเขาอาจจะเป็นความรักที่มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องหรือว่ามันเหมือนกับเคยเดินหันหลังให้จากกันไปแล้วอะไรแบบนี้ก็ได้นะ มันเป็นพลังงานในตอนนี้เขามองว่าคุณมีอิสระมาก คุณมีโอกาส คือคุณทำอะไรในแบบที่ตัวคุณอยากทำจริงๆอะ คุณไม่ได้ให้อะไรมากดดันชีวิตคุณเลย เป็นช่วงเวลาที่คุณได้มีการ sharing มุมมองแนวทางต่างๆนะคะในการใช้ชีวิต แล้วก็มันมีความรู้สึกว่ามันจะมีการเติบโต มีการแบบต่อยอดไปในทิศทางที่อยู่ใน step ข้างหน้านะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็มองว่ามันเป็นการ sharing มุมมองความรู้สึกแล้วก็แนวทางต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพลังงานนะคะ มันจะเป็นทิศทางไหน เป็นยังไงบ้างเนาะในสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ เขามองคุณเป็นคนที่มีความพร้อมนะ แล้วก็คิดว่าน่าจะได้ sharing หรือว่าถ้าอยู่ในความสัมพันธ์ก็มันคงจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีอะ คุยกันได้ แชร์กันได้ แล้วก็ไม่ได้มีใครเอาเปรียบซึ่งกันและกัน ประมาณนี้ค่อนข้างมีความแฟร์นะคะ คนคนนี้มนว่าที่ผ่านมาบางคนน่ะ เขาอาจจะเจอประสบการณ์ในเรื่องของการให้การรับหรือว่าสิ่งต่างๆในความสัมพันธ์ที่มันไม่เท่าเทียมกันแบบนี้นะคะ คือมาเจอคุณมีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนแฟร์มากๆ อาจจะแบบยกตัวอย่างเช่น ถ้าเขามีของขวัญให้คุณ คุณก็อาจจะมีของขวัญให้เขา ไม่ใช่ว่าแบบใครจะเป็นฝ่ายให้หรือว่าใครจะเป็นฝ่ายรับอยู่อย่างเดียวนะคะ ประมาณนี้เนาะ ทีนี้เราจะไปดูกันว่าความรู้สึกเขานะคะ เขาจะ how to เข้ามาบอกรักคุณยังไง หรือว่าจะ take action อะไร ต่อจากนี้คนคนนี้เขาจะทำอะไรยังไงบ้างจ๊ะ เรามาดูกันสิ แล้วเดี๋ยวไปดูความรู้สึกของชาวธาตุไฟกันต่อนะคะ ไพ่ขึ้นมามี 9 ถ้วย Justice Seven of Wands 3ไม้เท้า Queen of Swords นะคะ เหมือนว่าเขาจะพยายาม เขาจะแบบ รอจังหวะเวลาที่จะเข้ามานะคะ ไม่ได้ผลีผลามเลย แต่ว่าเห็นได้ถึงว่าความพยายามและความ ตั้งใจนะคะ แต่เข้ามาก็เข้ามาแบบตั้งใจอะ มันมีโอกาสของพลังงาน happiness พลังงานความพึงพอใจ การเริ่มต้น เขาจะทำอะไรที่มนว่าคุณเองอะพอใจนะ แล้วก็เขาน่าจะได้มีการพูด มีการคุยเกี่ยวกับมุมมอง แนวความคิด ทัศนคติต่างๆนะคะ บางคนเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มีเรื่องของระยะทาง มันเลยเหมือนกับเป็นจังหวะของการรอคอยซึ่งกันและกันประมาณนี้ค่ะ ทีนี้พลังงานมีขึ้น Queen of Swords มนก็มองว่ามันเป็นแนวทางของการที่จะได้มีความชัดเจนในความรู้สึกอะไรหลายอย่างมากยิ่งขึ้นนะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้นะ มองว่า เอ้ย ก็มาใน how to ที่มันไม่ได้เซอร์ไพรส์หรือว่า รู้สึกว่าจะต้องตกใจอะไรขนาดนั้นนะ เป็นในแง่มุมที่เราจะค่อยๆเห็นถึงความพยายาม แล้วก็ เป็นในแง่มุมที่เราจะเห็นถึงความตั้งใจจากเขานะคะ อย่างที่บอกอย่าง Justice ขึ้นมาอีกแล้ว มนว่าคุยกันด้วยเหตุและผล มันก็แอบมีความตรงไปตรงมาอยู่ในตัวเองนั่นแหละ สำหรับคนที่จะเข้ามาหาชาวธาตุไฟนะคะ คุยกันด้วยเหตุและผลค่ะ แบบ ให้มันเป็น แง่มุมหรือให้มันเป็นความรู้สึกที่แบบ คุยกันได้อะ ประมาณนี้ไม่ได้แบบทำให้รู้สึกว่า มันเป็นเรื่องราวที่ แบบ การแสดงออกอะ มันไม่แน่ใจนะว่ามันจะชัดเจนไหม แต่ถ้าดูจากหน้าไพ่ตรงเนี้ย ก็มองว่า how to แบบค่อยๆมา ค่อยๆมา แล้วก็ ค่อยๆที่จะไปถึงเป้าหมายมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเขาคุยในเรื่องตอนแรกก็อาจจะแบบ ไม่ใช่เรื่องซีเรียสมาก ก็จะค่อยๆขยับไต่เลเวลความสัมพันธ์ไปนะคะ สำหรับคนที่เขาจะ เข้ามาบอกรักคุณนะ เหมือนว่าเขาก็จริงใจนะคะ คนคนนี้นะ แล้วก็ ดูเป็นคนที่มีเหตุผล คุณสามารถพูดคุยกับเขาด้วยเหตุและผลได้ เขาไม่ได้ใช้ emotion มานำความสัมพันธ์ นี้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าคนคนนี้เนาะ ในการ take action นะคะ เพิ่มเติมนะ เขาจะทำอะไรอีกบ้างจ๊ะ อะไรที่จะทำให้คุณรู้สึกประทับใจคะ ไพ่ขึ้น1เหรียญน่าจะหยิบยื่นข้อเสนออะไรบางอย่างเนาะทิศทางการแบบ พัฒนาการเปลี่ยนแปลงการไปต่อนะคะ แล้วก็เวของการที่ เขาน่าจะคลั่งในตัวคุณเหมือนกันแบบว่าคลั่งไคล้แบบรู้สึกแบบคลั่งรักอะไรแบบเนี้ยรู้สึกว่าเขาคิดมากคิดเยอะเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณเหมือนเรื่องของคุณน่ะ มันจะแบบวนเวียนอยู่ในหัวเขาตลอด อยากไปต่อค่ะคนคนนี้เขาอยากไปต่อนะคะมี passion มีมุมมองที่ทำให้คุณรู้สึก ว่าโอเคแบบ ดูตั้งใจดูตั้งใจจริงต่อให้มีข้อจำกัดมีปัญหาก็ดูลุยนะน่าจะมีการหยิบยื่นข้อเสนออะไรบางอย่าง นะคะให้แก่กันและกันนะคะประมาณนี้ เราจะมาไปกันต่อที่ outcome นะคะหรือว่าแนวโน้มในสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ พลังงาน1ถ้วยนะคะมีพลังงาน The Devil นะคะ มีพลังงาน Temperance นะคะ มีพลังงาน8ไม้เท้าแล้วก็มีพลังงาน The Star นะคะ ประมาณนี้ในสิ่งที่ขึ้นมามนมองว่าก็เป็นแนวทาง Passion น่าจะได้มีการส่งข้อความนะคะแล้วก็ มีการเริ่มต้นนะคะในทิศทางที่ดีเนาะประมาณนี้มนว่ามันจะเป็นโอกาสนะคะทางความรักทางความรู้สึกนะคะที่ มันจะทำให้เราก้าวไปอยู่ใน step ที่มันโอเคแล้วก็ มันดีต่อ ในแง่มุมของความรู้สึกมากยิ่งขึ้นนะคะ มนว่าเป็นทิศทางที่เร็วๆนี้ก็คงจะมีการสื่อสารกันมากขึ้นนะคะคุณจะได้รับ ข้อความนะคะได้รับ การโทรหรือว่าอะไรเนาะบางอย่างที่มันเป็นแบบข้อมูลการอัปเดตจากคนที่เขากำลังจะ เข้ามานะคะบอกรักคุณเนี่ยนะ มนว่ามันจะเป็นทิศทางการที่เราเริ่มเห็นถึงพลังงานความหวังอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น แนวโน้มภาพรวมก็ค่อนข้างดีนะมันมี passion มีแรงดึงดูดอะไรบางอย่าง ระหว่างตัวคุณตัวเขานะคะทีนี้เนี่ยอย่าง The Temperance ขึ้นมาเนี่ยมนว่ามันเป็นจุดของการเปลี่ยนแปลงเป็นจังหวะที่ ถ้าได้คุยได้เรียนรู้กันมันจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงค่อยๆพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นแต่ว่า มันก็ยังเป็นพลังงานที่เรารู้สึกว่าก็ไม่ได้แย่นะ ค่อยๆไปเรารู้สึกว่ามันยังไม่ได้ผูกมัดกันขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็น step ที่ดีขึ้นค่ะ เป็นการพัฒนาที่ดีขึ้นให้โอกาสทางความรักซึ่งกันและกันเริ่มรู้สึกว่า ต่างคนก็มันมีความตรงไทป์ตรงตามความรู้สึกมากยิ่งขึ้นเนาะเริ่มจะคาดหวัง ในความสัมพันธ์นี้ได้นะคะประมาณนี้เลย ต้องขออภัยถ้ามนพูดเบานิดนึงนะ เพราะว่าเริ่มเจ็บคอนะคะ <laughs> เพื่อนๆ โอเคมาไปกันต่อที่คำแนะนำจากไพ่นะคะ มาดูกัน The Empress ค่ะ มีพลังงาน 1 เหรียญนะคะ Seven of Wands แล้วก็มีพลังงาน The Fool นะคะ ขึ้นมาเนาะ โอกาสพลังงานความรู้สึกนะคะ ทิศทางของการที่มีพลังงานอิสระ คือในเวลานี้มันว่าเลือกหรือทำอะไรในแบบที่ตัวเราอยากทำ เลือกหรือทำอะไรในแบบที่ตัวเราอยากจะเป็นดีกว่า คือไม่ต้องแบบไปตามความคิดใครเนาะ เพราะยังไงตัวเราเองก็ต้องเป็นคนที่พยายามในการไปต่อ ฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกว่า choice เนี่ยใช่เป็นทางเลือกที่แบบอยากลองดูก็ไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็ใครที่เขาเข้ามาแล้วตอบโจทย์นะคะ เป็นโอกาสที่ใช่มันว่าคว้าไว้ได้นะจ๊ะ โอเค มาดูลัคนาหรือว่ามาดูราศีกันนะคะ ว่าใครที่จะเข้ามาบอกรักคุณนะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้นะ ตุลนะคะ ใครเอ่ย กุม มังกร และกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ ก็เป็นพลังงานภาพรวมนะ เพื่อนๆ ไม่ต้องเก็บไปคิดมากก็รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ รับไปแต่พลังงานดีๆนะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ